กระเช้าของขวัญวันวาเลนไทน์ที่นำหอมแดงแล้วก็กระเทียมมาตัดแต่งให้สวยงามใบหอมเขาจะแต่งเป็นรูปหัวใจนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์สื่อรักภายใต้สโลแกนรักใครให้หอมศรีสะเกษครับซึ่งกลุ่มเกษตรกรในอำเภอยางชุมน้อยช่วยกันทำขึ้นเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์สำหรับหอมแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับรวมทั้งกระเทียมด้วยถือว่าเป็นสินค้า GI เกรด A ครับเขานำมาใส่เป็นถุงตาข่ายแล้วก็จะมีข้อความอวยพรซึ่งจะมีหลายขนาดโดยในช่วงวาเลนไทน์ก็จะมีลูกค้าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์และมาซื้อที่หน้าร้านกันเป็นจำนวนมากนะครับก็มีหลายราคาหลายรูปแบบนะครับเกษตรกรเล่าให้นักข่าวฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับปัญหาราคาตกต่ำก่อนที่จะได้รับการส่งเสริมให้เพิ่มมูลค่าสินค้าทำแบบนี้มาเป็นปีที่ 2 แล้วผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นอกจากการขายหอมหน้าสวนแล้วครับซึ่งพ่อค้าเนี่ยเขาจะรับซื้อแค่กิโลกรัมละ15 บาท สำหรับจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยถือว่ามีพื้นที่ปลูกหอมแดงกว่า 23,000 ไร่นะครับแล้วก็เป็นพืช GI ที่มีเอกลักษณ์คือกลิ่นฉุนเปลือกสีแดงอมม่วงแม้ปีนี้ผลผลิตจะลดลง จากผลกระทบเรื่องของน้ำท่วมพื้นที่การเพาะปลูกก็ลดลงไปนะครับแต่มันไม่ได้ทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นมากนักเลยครับดังนั้นแนวคิดนี้ที่นำมาทำเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลต่างๆก็ถือเป็นการกระตุ้นยอดขายแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์หอมแดงให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายได้มากขึ้นอีกด้วยครับ